สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับเกม Golf Blitz นะครับ วันนี้มี Challenge ตัวใหม่มา Special Mode All Power Ups Mode นะครับ น่าจะสามารถใช้ได้ทุกอย่างและเราเลือกเองได้มั้งครับ เราไปลองกันเลยครับ Free Try เหมือนเดิมครับ รางวัล ถ้าชนะได้ถึง สิบสอง ครั้ง รางวัลใหญ่ แต่แพ้ได้แค่ สาม ครั้งนะครับ ลุยกันเลยครับ โอ้โห เลเวล สามสิบ แต่จะโดนตันแค่สี่นะครับ ของเราก็มี speed กับความแม่นยำที่ สาม ที่เหลือจะถูกตันแค่สี่นะครับ อันนี้เป็นด่านของเลเวล เจ็ด นะครับ The Stick ก็ไม่เห็นจะเลือกได้เลยว่า อ๋อ นี่ไงข้างล่างมีทุก power up เลยนะครับเนี่ย เออ เนาะ ทุกครั้งเราจะมีแค่สาม power up นะครับ อันนี้มีทุกอย่างเลย ลองดิ น่า เสร็จเราแน่นอน เฮ้ย เอาตะกี้มัวแต่กดดู power up นะครับ ว่าจะระเบิดมันทิ้ง โอ้ เสียดาย เสียดาย เมื่อกี้ใช้ลูกระเบิดนี่เหมาะมากเลยนะครับ เฮ้ย ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย มุมไม่ให้ อ่า ได้เปรียบแล้ว ได้เปรียบแล้ว หนึ่งหนึ่งแล้วครับ หนึ่งหนึ่งแล้วครับ ไอ้ตรงนี้แหละชอบชนกันบ่อยนะครับ แม่ หล่นทั้งคู่ แหม จะชนให้มันตกก็ไม่โดนนะครับ เก็บพลังแล้ว เดี๋ยวเราใช้ระเบิดดีกว่านะครับ ทันไหมเนี่ย ไม่ทันนะครับ เฮ้ย มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ ยังมีสิทธิ์ ไม่ทันครับ อาจจะยังพอมีหวังนะครับ แมปนี้ หลุมนี้ นี่จริงๆน่าจะประหยัดพลังงานไว้หน่อยนะ แถวๆนี้แหละครับ แถวๆนี้นะครับ เฮ้ย มันนำหน้าเราได้ไง จบกัน <laughs> โอ้ มันมาขวางหน้าทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเนี่ย โอเคครับ ตาที่สองจัดไปครับ เลเวลสิบเอ็ด หนึ่งสามสามเจ็ด อ่า น่าจะพอไหวนะครับ ตานี้ ขอให้ได้ด่านยากๆ ศัตรูเลเวลสิบเอ็ด ด่านก็เจอได้สูงสุดไม่ถึงสิบเอ็ดนะครับ โอ้ อันนี้ อะไรวะ น่าจะกูอี้แลนด์ของเลเวลห้าเองนะครับเนี่ย โอ้ย จะลงไหมเนี่ยเรา โอ้ แพ้ไปครับตานี้ ถ้าดวลด่านยากๆยังมีลุ้นนะครับ ด่านง่ายๆก็ ดวง ดวงเยอะพอสมควร เฮ้ย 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 นำ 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 เอ้า แทนที่จะทะลุไปนู่น ให้ตายสิ Yes เกือบไปแล้ว เอ๊ะ แมปนี้ทำไมไม่ค่อยคุ้น อ้าว ตกทั้งคู่ เอายังไงดี เอายังไงดี โอ้ย แรงไม่พอ แน่ เอ้า เราแรงไป รอใช้ไฟเหมือนกันนะเมื่อกี้ Yes ต้องอย่างนี้ มากับดวงครับ Lucky Man โอ้ เดี๋ยวนัดชิงดีชิงเด่นกันด่านนี้แหละ แกล้งมันก่อนดีไหมนะ เก็บแต้มไว้ก่อนครับ <laughs> จะได้มีแต้มไว้ใช้เยอะๆ ใช้ระเบิดดีกว่า ได้ไหม ไม่ถึงแฮะ มันก็รอนะมันอยู่หลังเรา เฮ้ยไฟเหมือนกันแฮะ โอ้โห ช้ากว่ามันไปนิดเดียว แต่เราก็เล็งจะใช้ระเบิดกับมันนะครับ อ่า ตานี้แหละ ไม่แพ้แน่นอนครับ อย่าชนกันแล้วกัน มาครับ แผนโหดของเราในตานี้ เราจะมาเหนือนะครับ เราจะมาเหนือ เฮ้ย อย่านะ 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 แป๊บ เรียบร้อยครับ โอ้โห มันแม่นเว้ย ตีจากมุมนั้นลงก็ไม่ง่ายนะครับเนี่ย Sorry รางวัลที่หนึ่งมาแล้วครับ หกสิบ จัดตาต่อไปเลยครับ อ้าว คนเดิมอ่ะ สวยครับ สวย ดูสิ มาดวลกันแมปอื่น อันนี้น่าจะโทรปิกของเลเวลสิบนะครับ ต้องมีสมาธิหน่อยแล้ว ด่านนี้ไม่ง่ายครับ ด่านนี้ไม่ง่าย เอ้ย นิ้วลั่น โอ้ย อ่า ได้อยู่ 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 เฮ้ย เฮ้ย อย่าเด้งกลับนะ อ่า โอเค เกือบจะเสียเปรียบก็ยังได้เปรียบอยู่ครับ เฮ้ย แล้ว power up อื่นไปไหนอะ ผมจะใช้ power up ลอยนะเนี่ย โอ้โห ไม่ถึงฮะ เอาวะ อ่า ได้ ได้ อย่างนี้ชนะแน่นอน ไม่ต้องรีบครับ เล็งแม่นๆเลย เอ๊ะ แปลกใจนะ power up ลูกลอย ที่เมื่อกี้ด่านห้ายังมีให้ใช้เลย นี่ตั้งด่านเลเวลสิบนะครับ เออ ไม่มีให้ใช้นะ แข่งแบบนี้จะมารอเล่นลูกฟุกไม่ได้นะเราต้อง เล็งแบบเน้นๆไปเลย อ่าสวยครับสวย แห่มันตกน้ำไปแล้ว นิดเดียวอีกนิดเดียว เดี๋ยวเด้งออกนะอืมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ เย้ โอ้ด่านนี้ยากพอควรครับตอนใกล้จบนะไอ้เขียวๆเนี่ยแหละ แน่แผนเดียวกันเป๊ะ เฮ้ยแต่มันไม่ลงครับเรานำเรานำ ลูกไฟดีไหมนะ น่าจะเลยนะ โอ้โหเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยง ลงซ้ายดีกว่าครับ เฮ้ยมันใช้แผนไปข้างบนเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา อุ้ย จะโดนมันลงแล้วอ๋อมันไม่ลงนะมันใช้แผนนี้เราก็ต้องตอกมันให้ไปโดนพิษ เออนั่นแหละครับแจ๋วครับแจ๋วเราต้องรีบตีให้ลงตอนนี้แหละจังหวะนี้แหละ โอ้โห เกิดเกิดทันได้ไงเนี่ย เฮ้ย เออก็ว่าไม่เห็นมันมันมันไม่ได้กะลงนะมันไปอ้อมข้างบนนี่เอง ต้องจำครับต้องจำไว้เทคนิคนี้โหด่านนี้นี่ ยากเอาการอยู่นะ ดวงดวงดวง เอาละนำมาก่อนหนึ่งขุมละ ทีหนึ่ง ไปลูก อ้าวเด้งออกทำไม โอ้ยจะนำเป็น มาเท่ากันซะงั้นน่ะ ตาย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  เอ้าเอ้าสวยแล้วสวยแล้ว ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย ยิงไหม <laughs> สองสองซะงั้นอุตส่าห์นำสองศูนย์ โอ้โห ด่านนี้ยังไงดีล่ะเนี่ย จะรอพลังงานนี่ก็ผมว่าไม่คุ้มนะ เฮ้ย แต่มันก็รอแฮะ โอ้โห แม่นเว้ย แม่นเว้ย แล้วเรายังไง มองไม่เห็นเลยอะ ตกน้ำ นั่นไง เออ อีกนิดเดียวจะถึงแล้วเนี่ย แต่พลังไม่มีแล้วครับ ตามมันไปก็ได้ผมว่านะ โอ้โห พลังหมดแล้ว แพ้แล้ว อะไรกันครับเนี่ย กดเล่นอีก เผลอๆเจอตัวนี้อีกแล้วแน่นอน อ้าว ไม่ใช่นะครับ โอ้โห เวลสามหกด้วย เริ่มมามีพลังมากกว่าเราสามขีดนะครับ แววแพ้มาแล้ว อันนี้น่าจะ แมป ดูนของเลเวลสี่มั้งครับนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ นี่นะ อุ้ย จะตอกมันลงไม่โดนนะครับ ไปโลด ได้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  โอ้ย มาติด หมุนมามุมนี้ นั่นไง ดูสิ เราจะ นำมันได้หรือเปล่า โอ้โห แรงไปหน่อย เราจะทำแบบมันนะครับ ให้เด้งลงมา แม่ เราก็เด้งมาแรงไปหน่อย เฮ้ย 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 จังหวะนี้แซงได้ แซงได้ ไปโลด ตามมาติดๆ เฮ้ย ได้ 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 อย่างนี้ได้ เรียบร้อยครับ เสมอหนึ่งหนึ่งแล้ว ตียังไงดีนะตีไม่ข้าม รอสปีด ก็ไม่ข้ามนะครับ ต้องตัวนี้ ก็ไม่ถึง โอ้โห นี่ดิ ลูกเด้ง ดึง อ้าว สรุปมาถึงพร้อมกันนะครับ มาลุ้นกันตรงนี้แหละ ไปลูก อ้าว ติด รีบยิง อ้าว ไปช่วยเขาลงซะงั้น แม่ แทนที่จะไปเบียดลงนะ ไป ไปดันเขาลง ด่านนี้จะมีลุ้นป่ะนะ แล้วก็เด้งไหลกลับมาที่เดิม ขอลูกเหนียวแล้วกันครับ แปะ ทีจะลงไหมเนี่ย ยากอยู่นะ นี่ เหมือนมันเล็งจะตอกเราให้ปิวหรือเปล่าไม่รู้นะ เอาละครับ มีลุ้น มีลุ้น สองเท่าแล้ว เราจะโดนมันเล่นแผนชั่วร้ายหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตอกแล้วออกอะไรอย่างนี้นะ หรือเราจะชั่วร้ายซะเอง <laughs> รีบไปลูกรีบไป จังหวะนี้ลูกไฟจะถึงไหมนะ ไม่ชัวร์แรงไปก็ตกโอ้ยไม่ถึงนะ จะโดนมันหรือเปล่านี่แหละ ไม่โดนครับ รอดครับ รอด ไป นั่นแหละ สวย เฮ้ย เรานำครับ เรานำครับ สวยๆเลยอย่างนี้ ขอลูกแมะดีกว่า แปะ อย่านะ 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 เย้ ชนะ สองตาแล้ว มันแค้นนะ มันแค้นนะครับ <laughs> ตีตกน้ำเลย ขอบคุณคู่ต่อสู้นะครับ มา ร้อยยี่สิบ ไปกันต่อครับ เราจะแพ้ไม่ได้ เจอใครเนี่ย โอ้ เวลสามสองนะครับ ไม่ธรรมดา เซฟเฟอริส โอ้โห ชื่อปะกิ้งปะกั้งนะครับ วิบวับ วิบวับ รูปโปรไฟล์ก็ โอ้โห กรอบมีแสงแวบๆ โอ้โห อันนี้ด่านของเลเวลหนึ่งเลยครับ กอฟฟี่ เฮ้ย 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 เอา สวยแล้ว สวยแล้ว แรงไม่ถึง ถ้าเราโดนอันเลเวลไว้นะครับ อันไว้แค่เลเวลสี่ โอ้มาวัดกันตรงนี้แหละ มาวัดกันตรงนี้แหละ โอ้โห มันจะไม่ลงอยู่แล้วนะ เราไปตอกมันลงนะเนี่ย มาแข่งเลเวลหนึ่งกันนี่นี่ ผมว่าดวงพอสมควรนะ ดวงจังหวะฝีมือนะฮะ ถ้าด่านยากๆนี่อาจจะใช้ฝีมือมากหน่อย อ้าว เรานำครับ เรานำ เร็ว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  ตามมาแล้ว จืด ลงเถอะ ลงเถอะ โอ้โห สวยครับ เกือบเด้ง เกือบเด้งเลยไปแล้ว หลุมที่สามครับ นี่ตัว S S เอียงมาเลย นี่ไง เราขิงแล้ว เราชนมัน พ้นไหมเนี่ย โอ้ มันก็ดันพ้นเหมือนกับเราซะด้วย แต่ลูกนี้แหละ ชี้เป็นชี้ตาย ไปลูก แมะ มันก็แมะเหมือนกัน แต่เราต้องลงก่อน เย้ เอาละเว้ย เอาละเว้ย เราอยู่กิวพักกยาจกนะฮะ <laughs> เจอดาแบนะฮะ อื้อหือ เราเล่นลูกไวดีกว่ามั้ง ไป รีบกิ้ง ไปอีก ไปอีก ไปไป เอาไป ไปดันมันทำไม นี่ตอกเด้งลงไป เออ นั่นแหละ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย โอ้ สวย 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 ชิบหายแล้ว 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 ตอกมันออกทันไหมเนี่ย เปี้ยง สวยครับ <laughs> จบใช่ไหมเนี่ย เราได้สามแล้ว หัวเราะชอบใจนะครับ โอ้ย ครั้งแรกเลยนะครับเนี่ยที่มาเล่น challenge แล้วชนะสามตาเนี่ย อุ้ย epic สุดยอด โอ้โหเพิ่งเคยได้ epic ครั้งแรกด้วย เอาละครับ เอาละครับ ฮึกเหิม ฮึกเหิม จะแพ้อีกไม่ได้ แต่ก็จัดไปครับ ไคนอแท็กกี้แบ็กแมทช์ ไม่มีทีมอยู่เวลสามสิบ ตะกี้จับคู่นานสงสัยไอ้คนเมื่อกี้แพ้แล้วมันก็หมดตาแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็มารอจับคู่กับคนอื่น เดี๋ยวเราใช้แผนเดิมนะครับ เฮ้ย เฮ้ย แผนมันก็ไม่ธรรมดาแฮะ ขอเหนียวหนึบกันละ ไปลูก ไป ไป แซงมัน <laughs> เราแผนชั่วนะครับ <laughs> มันเซ็งกันตีหนีเลย โอ้เสียดายนะไม่ได้เล่นแปลกด่านแปลกๆใหม่ๆเลยอะ อันนี้ก็ด่านกูอี้แลนด์ของเลเวลห้านะครับ ทำไมไม่เอาด่านยากๆมา อ้าวซวยแล้วซวยแล้วมาติดแงกตรงนี้ สิบหายแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะระเบิดแกล้งมันได้ไหม น่าจะได้นะ ไปลูก ไป โอ้โหไม่ทัน โอ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว โอ้โห ด่านนี้นี่ พอสมควรเลยนะ อ้าว ความซวยมาเยือนแล้วฮะ ผิดมุมขนาดนี้ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย โอ้ย แรงไม่ถึงอีก โอ้โดนอันเวลมันเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ทันแล้วล่ะ โอ้ แย่จัง ทุกทีได้นะ เพราะ อัพเวลไปไว้สูงนะครับ พอโดนอันเวล โอ้โห skill มันเบาเบาเบาจริง ดูสิ นายจะใช้แผนไหน ก็น่าจะแผนเดียวกันนะครับผมว่า เฮ้ย เฉยๆมันจะตีไม่ถึงเปล่าวะ ฮึบ โอ้โห มันตีลูกโด่งเฉยๆมาเลย ไปลูก เอา ชนกัน โอ้ย เฮ้ย เรายังมีสิทธิ์เปล่าวะ ตีลูกเด้งลูกชิ่งได้ไหมเนี่ย โอ้โห พออยู่มุมนี้มันตีขึ้นไม่ได้นะครับเนี่ย ลำบากลำบาก เราตีชนมันได้ไหม นั่นไง <laughs> แต่เราเสียเปรียบอยู่ดีครับ โอ้ย ทำอะไรไม่ได้ เออ จบกัน มาตายเอาง่ายๆ โอเคครับ พอแล้วครับ challenge นี้ก็ ก็ดีนะ เราใช้เลือกใช้ได้ทุกอย่างเลย แต่เสียดายถ้าเจอด่านยากๆจะสนุกกว่านี้นะครับเนี่ย โอเคครับ ก็จบกับ Challenge หนึ่งหนึ่ง All Power Up Mode นะครับ สนุกดีครับ เราเต็มที่เลยพลิกแพลงใช้ Power Up ได้ทุกอย่าง ปกติใช้ได้แค่สามอันมันอันนะครับ